โดนนี้ตายก่อน
รถมันจะระเบิดหรือเปล่า
ครับนั่นสิครับ
โอ้โห คนลงมาหมดหรือยังวะเนี่ย
แล้วรถมันยังวิ่งได้แสดงว่าเขาไม่กล้าหยุด
เข้าเกียร์หรือเปล่า
โอ้
วาย ตายแล้วเรา ไอ้นี่มันไม่
แล้วรถมันเร็วแสดงว่าเขาไม่ยอมลงหรือเปล่าครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
ทำไมรถเร็ววะ
นี่เขาไม่ยอมลงเลยอุ้ยทำไมไม่ลง
เขาอยู่ในรถเหรอ
ครับนะเมื่อกี้เขาเลี้ยวหลังมาดูอยู่ รถเปิดไม่ได้นี่
เออ
เขาจะเทนะเนี่ยโอ้
จะเทออก โอ้ยเรามาขับเร็วๆแล้วเราจะไปไงวะเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ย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 
ทำไมทำอย่างนี้เนาะ มันลงไม่หมดหรอกครับนี่
เออ ไอ้นี่ ไอ้นี่ เราถอยอย่างเดียว ดูทางดูทาง โอ้ย มัน
แล้วเข้าหมู่บ้าน
ลง
ครับแล้วก็จอดรถทิ้งเทไม่หมดหรอกครับเขาเสียดายรถแน่เลยไปนี่ดีกว่าครับ เขาเข้านี่ดีกว่าครับพอ